อ่ะ <laughs> เออขำกิ้ง <laughs> นะโอ้หัวเราะกันทั้งประเทศครับถ้าพี่น้องประชาชนครับ <laughs> น้องหยกตาสว่างเรียบร้อยโอ้โห <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ วิถีชีวิตของไอ้พวกสามกีบ <laughs> ตาสว่างจางปางแจงแปงนะครับ เออนะ โอ้ กว่าจะตาสว่างได้นะคือ มันจะเป็นอย่างนี้แหละไอ้พวกวัยรุ่นน่ะนะ เวลาคือเขาถึงได้เรียกว่าวัยรุ่นน่ะเป็นเป็นวัยของผ้าขาวบริสุทธิ์จริงๆคือถ้า มันคบ คนพาลพาลพาไปหาผิดจริงๆท่านผู้ชม นะชีวิตน้องหยกเนี่ยนะครับ อืม มันเป็นไปเพราะเพื่อนแท้ๆคบคนใครคบใครคนนั้นคนนั้นก็พาไปผิดเห็นไหมชีวิตน้องหยกเนี่ยคบบุ้งบุ้งก็พาไปประท้วงไปอะไรต่างๆพอบุ้งติดคุก ก็ปรากฏว่าตาสว่างไปคบคนอื่น คนอื่นเขาก็พาไปในเรื่องของ แรปดนตรี นะ ก็ทำเอาตาสว่างเห็นไหม เนี่ย คบคนเนี่ยมันต้องระวังจริงๆนะ คบคนคบคน เหมือนเหมือนแบบสุภาษิตจริงๆคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลจริงๆอยู่ในสังคมแบบไหนเนี่ยนะ มันก็จะเป็นคนแบบนั้นจริงๆ น้องหยกก็ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีมากเลยเวลาเหมือนแบบโดนล่อหลอกให้ไปเป็นแกนนำสามนิ้วไปบ้าคลั่งว่าอ้าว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  นะ พอถึงเวลาปุ๊บโอ้ตาสว่างไปไง ขอเลิกยุติการเป็นการเมืองจะไปขอมุ่งถือถืออ่าจับไมค์ดีกว่าไปจับไมค์เป็นนักร้องแรปเปอร์ดีกว่า นะเออก็ถือว่านะครับสร้างชื่อเสียงมานะพอสมควรแล้วก็ ไปเป็นนักร้อง เออจะไปเอาดีด้านร้อง นะ เออดีแล้วน้องดีแล้วน้องเอ้ยดีแล้วนะครับ ชีวิตนะมันมันผิดพลาดกันได้นะเลิกซะเลิกเป็นสามกีบดีแล้ว นะฮะ เออเลิกเป็นสามกีบแล้วก็ไปเป็นอย่างอื่นนะดีแล้ว นะก็หวังว่าไอ้พวกสามนิ้วทั้งหลายพวกด้อมทรงหลายเนี่ยจะตาสว่างอย่างน้องหยกบ้าง นะครับ เออ นะเลิกเป็นด้อมส้มเริ่มเป็นสามกีบเลิกเป็นสามนิ้ว ล้างมือในอ่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ล้างมือจากวงการสามนิ้วอะนะ ล้างมือในอ่างทองคำอ่ะ อันนี้เรียกว่าล้างมือในอ่างสามนิ้ว <laughs> โอ้โห นะ เออ ตาสว่างช้าดีกว่ายังไม่ตาสว่างเลย นะครับ เมื่อโดนผู้ใหญ่หลอกใช้หลอกอะไรก็ นะ ดีแล้วอย่าหันกลับมาอีกก็แล้วกันนะครับ ล้างแล้วก็ล้างเลยนะ อย่ากลับมาอีกนะ เออ ไม่ใช่ว่าล้างเป็นสามกีบแล้ว เออ เดี๋ยวก็เป็นสามกีบใหม่อย่างนี้ไม่เอา จริงๆไอ้น้องหยกมันไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวหรอกครับ เอาจริงๆนะ มันโดนปั่นโดนล้างสมองมานะ เขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นน่ะ เออ นะ โดนปั่นโดนล้างสมองมาจนแบบ เออ นึกว่าจะกู่ไม่กลับ เออ ที่ไหนได้นะ เด็กวัยรุ่นมันก็อย่างนี้แหละนะครับ มันก็เอา เอา ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะ เออ ดีแล้ว ดีแล้วนะ อย่ามายุ่งกับ ไอ้พวกสามนิ้วเลยนะครับ ไปไกลๆห่างๆก็ดีแล้ว นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ